คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณเห็นไหมครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ อ๋อเขากำลังทาเส้นอยู่นะครับ ใส่อุปกรณ์ safety ครบถ้วนเลยครับ แม้กระทั่ง full body harness ก็ยังหยิบมาใส่ เพื่อสิ่งนี้ไงครับ สมองของมนุษย์เราเนี่ย ตัดสินอะไรไวมากเลยนะครับ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยผมตัดสินว่าเขาใส่ชุด full body harness หรือเข็มขัดกันตกเนี่ยเพื่ออะไร ทั้งที่งานตรงเนี้ยก็แค่งานทาสี ไม่จำเป็นต้องสวมใส่ จะใส่ทำไม เราจะเห็นว่าสมองของเราตัดสินไวมากครับ บางคนอาจจะคิดว่าบ้าหรือเปล่า ก็มีหลาย ๆ รูปแบบครับ และเชื่อไหมครับว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราตัดสินอย่างรวดเร็วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การตัดสินของเราก็มักจะไม่ถูกต้องด้วยนะครับ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย หัวหน้างานคนหนึ่งเห็นลูกน้องกำลังซ่อมเครื่องจักรอยู่ มีท่าทางเหมือนเซเซ มึนๆงงๆนะครับ หัวหน้าก็เดินไปดูปุ๊บ ปรากฏว่าลูกน้องคนนี้หันหน้ามาตาเนี่ยแดงก่ำเลย หัวหน้าก็เลยตอบกลับไปว่า หนักละสิมึงเมื่อคืนนี้ ปรากฏว่าลูกน้องเนี่ยตาแดงยิ่งกว่าเดิมครับ แล้วก็บอกว่า พี่พูดแบบนี้ได้ยังไง เมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้นอนเลยนะ ลูกชายผมไข้ขึ้น 39 39 40เนี่ยทั้งคืนเลย วันเนี้ย เมียผมก็ต้องหยุดงาน และผมก็ต้องมาทำงาน แล้วพี่ยังจะมาพูดแบบนี้อีก เราสังเกตไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราด่วนตัดสิน ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มักจะไม่ถูกต้อง แล้วก็นำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆ มันจะดีกว่านี้ไหมครับว่าเราไม่รีบตัดสิน แต่ใช้วิธีการในการถามเพิ่มเติมครับว่าไปทำอะไรมาตาแดงเชียว หรือถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แค่นี้เองครับ และคำถามพวกนี้มันจะบ่งบอกหลายๆอย่างว่าเรามีความรู้สึกห่วงใย เมื่อเรารู้สึกห่วงใยเนี่ยคนที่ได้รับความห่วงใยของเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกครับว่าลูกพี่เนี่ย มีความรู้สึกเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ ตรงนี้ครับมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อมีความสัมพันธ์ที่ดี การที่จะขอความร่วมมืออะไรก็ตาม มันก็จะง่ายขึ้นครับ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใดๆทั้งนั้นนะครับ ช้าลงนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยครับ